สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ อ่าเสาไฟนะคะก็จะติดตั้งเสาที่สองแล้วนะคะ จะติดตั้งเสาที่สองนะคะ นี่นะคะก็อ่ะนี่ก็บ้านน้องเมย์นะคะ นี่นะคะบ้านน้องเมย์ก็กำลังทำอยู่นะคะ เอฟ ซี พอตอนนี้นะคะ ก็ติดตั้งเสาไฟต้นที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ทางฝั่งนู้นนะคะ มีอะไรเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูโอ้ ตอนนี้นะคะลุงก็ทำงานแล้วนะคะ
เอา
ทำที่ไหนอ่ะ
เจนี่ เจไปกับพี่อนุวัฒน์ครับ เอาเอานี่ก่อน
เกียร์ทั้งสองน่ะมันไม่คมหรอก
ยังไม่ได้เปิดเลย ใช่ใช่ชวนไหมไปเลยใช่ ชวนเลยชวนเจ้าของคนนี้
เอาไปไหนน่ะ
โอ้ยง่วงนอน ตาแดงหมดเลย
อ่ะเจะยกขึ้นไป ไปเกียร์ นี่ เจะยกขึ้นไปขึ้นเถอะ โอ้โหหนักผม
ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้มันจะเทคาน
หูน้ำแบบออกมา
ดินเหรอ
ไหลตลอด
มา
ยกเอง
มาฝั่งนี้ก็ได้
แป๊บเดียว
มามา
โอ้ยมันต้องขุดออกไปพูน
ไหน อ๋อ
แต่อาจารย์ยาไม่ต้องใส่เตียงแล้ว
ครับผม
นี่นี่มาขุดเนินเนี่ยเพราะว่า
แรงเราสองคนน่าจะพอๆกันตอนนี้
เข้ามาดิ
ผมเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้เจ้าจะไปอยู่ทั้งพูดโอ้
เอาดินมาทิ้งตรงนี้
คนที่พุทธ
อาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เอาบักอันนี้
ครับ
แล้วหนูล่ะ
ฮะก็กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ก็บอกว่าเอาดินมาทิ้งทางนี้มันก็ยาวไปทางนู้นอีก ฟังรู้เรื่องมั้ยเนี่ย
ป้าถินนี่ถ้าป้าถินลง
มันบ่หูน่ะ
เดี๋ยวจะลงให้ถึงนี้ก่อน
นี่นะคะก็อ่ะ
บอกว่าดินมันทิ้งฝั่งนี้มันไปทางนู้น
ลุงกับโจ้นะคะ ก็กำลังทำนะคะ ด้านนู้นก็จะมีแอดแอนนะคะ
ตลับเมตรเราใครมีบ้างตลับเมตร โอ้ดุน
เดี๋ยวมันเย็นแล้วถ่ายให้โอ้หน่อยนะ
หืม
ถ้าเย็นแล้วถ่ายให้โอ้หน่อย
บ้านมีไปเอาไปของช่างน่ะตะโกนบอกเจ้าของบ้านน่ะเขายื่น
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยๆถ่ายเดี๋ยวต้องถ่ายให้โอ้
นี่คือหินหรือว่า
ยืนไอ้ทุยหันหาม
หินหินหิน ผู้หญิงไม่น่าจะพูดเรื่องหิน พูดเรื่องทรายเรื่องทรายเรื่องต้นไม้
ทำไมถึงพูดหินไม่ได้
ไม่ได้ผู้หญิงอย่าพูด
ล่อแหลม
ครับเขาไม่ให้พูดครับ
อืมอาจารย์ยาว
ครับ
มีคนงานมาใหม่
ครับได้คนงานมาใหม่เลยครับผม
ไม่อยู่อาทิตย์หนึงได้คนงานมาเพิ่ม
ครับ อ๋อเริ่ม
เริ่มเริ่มออยแล้ว
เริ่มเริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอาจารย์เริ่มแล้ว
น้องไอ้ถือให้หน่อยนิดนึงเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องก่อนเด้อเดี๋ยวจะปามาขุดช่วย
เดี๋ยวเรา ห้อยแล้วเด้อห้อยแล้ว
เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปช่วย
อาโอมาทางนี้
ต่อยตัวบอกนุ้ยถือเอ็มร้อยมาหน่อย
เออนี่เห็นไหมขุดตามจอบนะครับจะได้กินเต็มร้อยแล้วพี่น้องเลย
ร้อยมาสัก
โอ้
โอ้โห
มาสัก
โอ้
สิบห้าขวด เอ็มร้อยกับสปอนเซอร์
โอ้
สิบ
ยาว
ยาว
โอ้ด้วยยาว
ระวังเลยมันไม่มา มันอาจจะลอยมาก็ได้ด้ามมันอาจจะไม่มาเลย เปลี่ยน
มาติดหัว
เปลี่ยนคิวครับเปลี่ยนคิวตอนนี้เสางามๆแล้ว โอ้เนาะสังขารเนาะแต่ก่อนแค่นี้นี่สบายมากเลยครับผม ตอนนี้นี่หกสิบห้านี่มันยืนยันได้แล้วว่านี่คือเข้าแล้วนะครับ
ยังไง
เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังไง
เนาะ
ลุงบอกว่าซื้อซื้อหยังนะลุง
คุณเลย
เอา
เอาคุณยังไงนะลุงถูกแล้วถูกแล้ว
ให้ซื้อหยัง
ขุดดินขุดดิน
เอ็มร้อยกับสปอนเซอร์
ร้อยสปอนเซอร์ยังไม่สลับ
วันนี้
เขาบอกว่าให้ซื้อเอ็มร้อยกับสปอนเซอร์ตอนเดียวมา
ยาวละสิบขวดยาวละ
จะลงไปทำ
ยางละสิบขวด
ไปขุดต้นหญ้า ไปหาเทียม
อ่าวันนี้เฟื่องขอตัวนะคะ เอฟ ซี เฟื่องปวดหลังนะคะ วันนี้ไม่ได้ช่วยนะคะ วันนี้ปวดหลังมาหลายวันแล้วค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะเฟื่องค่ะ
ถังแซกไอ้
สองเมตร
นั่นก็เมตรนึงอ่ะ
สองเมตรไหม
ประมาณเมตรเมตรเท่าไหร่
เมตรเมตรกว่า เมตรกว่า
รถไถผมติดแล้วเมื่อกี้มันถอยหน้าถอยหลังติด
มาแล้วหลังจากที่หายไปสองชั่วโมง
นะ
บอกว่าไปกินข้าวแต่ว่าหายไปสองชั่วโมงนะคะไม่รู้ไปอยู่ไหน
รอเปลี่ยนคิวโอ้ท่านเหนื่อยแล้วไม่ต้องขืนเนอะ
โอ้บอกคิดขุดอีกสองชั่วโมงก็ไม่เนี่ย เสียมนี่แปลกนะครับ
ลงไปฝั่งช่วยช่วย
คนเหนื่อยบ่ว่างกับเสียมนี่ ผมเมื่อยบ่ว่างเสียมมันนี่นะ เมื่อยแล้วทีมมันตัว
อย่าติดขี้ย่องเลยเป็นล่มเลย
เป็นพี่โจ้กำลังเร่งขุดนะคะ ใส่สุดแรงเลย พี่โจ้ พี่โอสตอรี่นะคะ
อันนั้นไม่ต้องออกไปไกล
เดี๋ยวขอต่อโอ้ สตอรี่นะ
สามเมตรห้าสิบน่าจะพอ
พูดกันมานั่นแหละคนละเล็กคนละน้อยเหมือนปวก สร้างรัง นี่
ประมาณนี้นี่ที่
ไปไหนแล้วน้องแอนอ่ะ บอก
ทำเรื่อยๆเลย
มาเอาขาตั้งกล้องค่ะอาจารย์ยาว มาเอาขาตั้งกล้องค่ะ
เตรียมโจ๊กเข้ากับเฮียเบิดละ
โอ้สีรุ้นเลย
เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง
ระวังระวัง เอาจุ่มน้ำโอ้เอาจุ่มน้ำมันสีแดงคืออย่างนี้ จุ่มน้ำเลยเออ ครับ
นี่มันจะได้
จัดบ่เข่า เอาน้ำมัดเอา ผู้เฒ่าสารทิพเข่าทมไล่ใส่ไหนจัดออกแลนออกทมไล่เซมที่อยู่เลย อ่านี่คือคำโบราณสอน ใกล้ไม่กล้าความหาย่อสองใกล้ไม่ย่องความตองย่อสี่ จัดบ่เข่าเอาน้ำมัดเอา
โจ้โอ้
ทมน้ำไล่ใส่
โอ้
หลายๆอย่างครับเดี๋ยวทมไล่ใส่ด้วยเข้าไปเนาะ
ครับ
ไม่ไม่มันดับหรือเปล่าลอง
ไม่ดับครับขอบคุณครับถือกล้องให้นะครับมา
ดู
ติดเข้ามาฉลองตัว
แอนแอนนี่ลุงขุดขุดทำอะไรคะ
วางถังแซก
อ๋อวางถัง
วางถังแซกค่ะ
แซก
เพราะว่าด้านหลังมันจะเป็นแบบ
ผมมีหลายเรื่อง
เป็นท่อน้ำไง
อืม
เออทางน้ำ ทางน้ำที่วาง ถังแซกเป็นท่อน้ำที่บำบัด
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาฉลองเลย เอามาใช้หนังกลางแปลงเลย
ที่ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ
ฮะ มีหลายเรื่องอยู่ ไม่ยาก หนังนี่อยู่ในโทรศัพท์เขาอย่าเพิ่งเลย ครับผมเพราะมันเป็นเครื่องฉาย รุ่นใหม่ ครับ จอมอนิเตอร์ เครื่องฉายจะไล่นะ แต่มีจอใหญ่นะผมมีจอใหญ่ จอแปดเมตร
บอกนะอาจารย์จะฉายหนัง
เออมันมี
จะฉายหนังให้ดูนี่นี่
อืม
นี่ล่ะ
เออมีหาง
อ่าเรียบร้อยวันไหนนะครับ ผมจะมาอีก ผมบริกิจจบเรียบร้อยเอาหนังมาฉายเลย ครับใกล้แล้วใกล้ใกล้จะหมดแล้วครับ ถ้าฝืนทำไปบางครั้งนี่ก็เหนื่อย มันจะหัวใจวาย มันไม่ใช่วายอยู่ที่หน้าอกนะ
มันบายที่ไหนอาจารย์
อ่ะเนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำตอนนี้